ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ 2564 นะคะ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหารเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะเป็นการหารเศษส่วนด้วยจำนวนคละ หรือจำนวนคละด้วยเศษส่วน หรือจำนวนคละด้วยจำนวนคละนะคะ วันนี้จะครอบคลุมทั้ง 3 หัวข้อเลยนะคะคราวนี้มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่คุณนี้จะยกตัวอย่างนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 38 หน้าที่ 39 นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูก็คือจะอยู่ในข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ในหน้าที่ 39 นะคะ ทุกคนหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดตามเลยนะคะ แล้วก็ทำตามครูแล้วก็คิดตามด้วยนะคะ โจทย์ก็คือ 5 เศษ1ส่วน4นะคะ หารด้วยจำนวน 3 เศษ1ส่วน16นะ ตัวตั้งก็คือ 5 เศษ1ส่วน4นะคะ ตัวหารคือ 3 เศษ1ส่วน16 ทั้ง2จำนวนนี้เป็นจำนวนคละด้วยกันทั้งคู่ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าในโจทย์มีจำนวนคละนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน ถึงจะหาคำตอบได้นะคะวิธีทำนะคะคราวนี้เวลาเปลี่ยนก็คือเหมือนเดิมจำได้อยู่นะคะ ก็คือนะคะ ล่างคูณกลางบวกบนส่วนคงเดิมนะคะ4คูณ5เป็น 20 20บวก1เป็น 21 ส่วนด้วย4หารด้วยนะคะ16คูณ3เป็น 48 ใช่ไหมคะ48บวก1ก็เป็น 49 นะคะ 49ส่วน 16 นะ โอเค คราวนี้พอเราเปลี่ยนเป็นเศษเกินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใช้หลักการหาผลหาร ซึ่งหลักการจำได้อยู่นะ เศษส่วนตัวหน้าคงเดิมนะคะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะ เราต้องเปลี่ยนจากหารเป็นคูณก่อนนะถึงจะหาคำตอบได้ ไม่ใช่ว่าเราหาคำตอบเลยนะคะ หลักการหารเรายังจำได้อยู่นะคะ ก็คือเศษส่วนตัวหน้าคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลัง หรือเราเรียกว่าตัวหารนะคะ หรือเรียกว่าส่วนกลับของตัวหารก็ได้นะคะ จากเดิมทีเป็น 49 ส่วน 16 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 16 ส่วนอะไรคะ 49 นะคะ โอเค พอเราเปลี่ยนเป็นวิธีคูณแล้ว แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะหาคำตอบได้เลยนะ โดยใช้หลักการคูณ แต่หลักการคูณเขาบอกว่าไงจำได้ไหม ก็คือเราจะต้องเช็คว่าโจทย์เนี่ยสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ ถ้าโจทย์สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ให้เราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ ทำให้ต่ำลงก่อน ค่อยจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะคะคราวนี้เราจะมาเช็คด้วยกันเลยนะคะว่าตัดทอนได้หรือไม่นะคะคราวนี้มาดู คราวนี้จะจับคู่นะ ครูจะใช้เป็น 21 ส่วน 4 ก่อน 21 คือเศษ 4 คือส่วน มีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหาร 21 ก็ลงหาร 4 ก็ลงมีไหม ไม่มี ไม่มีก็เปลี่ยนคู่เป็น 21 ส่วน 49 นะคะ 21 คือเศษ 49 คือส่วน จำนวนอะไรที่สามารถหาร 21 ก็ลงหาร 49 ก็ลงมีไหม ถ้าเราท่องสูตรคูณยังไม่คล่องนะคะ อนุญาตให้ดูสูตรคูณได้ แต่ดูเราต้องจำด้วยนะ ไปดูเลยค่ะ สูตรคูณแม่ใดที่มีผลคูณเป็น 21 และ 49 อยู่ในแม่นั้น แม่อะไรคะ แม่ 7 ใช่ไหมแล้วก็จะนำ 7 มาหารเลย 7 หาร 21 เป็นอะไรคะ เป็น 3 นะคะ 7 3 21 7 หาร 49 เป็นเท่าไหร่คะ 7 7 7 49 นะคะ ต่อมาเราก็จะเปลี่ยนคู่ใหม่นะคะ 16 ส่วน 7 16 คือเศษ 7 คือส่วน มีอะไรสามารถหาร 2 จำนวนนี้ได้มีไหม ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีก็เปลี่ยนคู่เป็น 16 ส่วน 4 16 คือเศษ 4 คือส่วน จำนวนอะไรที่สามารถหาร 4 ก็ลงหาร 16 ก็ลง จำนวนอะไรคะ นั่นก็คืออะไรคะ นั่นก็คือเลข 4 ใช่ไหมคะ เราก็นำ 4 มาหาร 4 หาร 16 ได้เป็น 4 4 หาร 4 เป็น 1 หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วน เพราะฉะนั้นเศษข้างบนเหลือเป็น 3 กับ 4 ก็จับ 3 คูณ 4 นะคะ ส่วนข้างล่างก็คือเหลือ 1 กับ 7 ใช่ไหมคะ ก็จับ 1 คูณ 7 ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 4 3 เป็น 12 7 คูณ 1 เป็น 7 ได้ผลลัพธ์เป็น 12 ส่วน 7 แต่เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เป็นเศษเกิน ถ้าเป็นเศษเกินไม่นิยมตอบนะคะ จะต้องทำเป็นจำนวนคละ วิธีการทำจากเศษเกินเป็นจำนวนคละจำได้นะคะ เศษตั้งส่วนหารนะคะ เอา 12 ตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วยอะไรคะ หารด้วย 7 เราจะนำ 7 ไปแบ่ง 12 7 จะแบ่ง 12 ได้กี่ครั้ง ถ้า 1 ครั้ง ถ้า 2 ครั้ง 7 2 เป็น 14 เกิน อย่างมากแค่ 1 7 1 เป็น 7 นะคะ 12 ลบ 7 เหลือ 5 คราวนี้เวลาตอบก็เหมือนเดิมนะคะ ผลลัพธ์ไว้ตรงกลางนะคะ เศษเหลือไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ส่วนก็คือ 7 เหมือนเดิมนะคะ ตอบ 1 เศษ 5 ส่วน 7 มองเห็นไหมคะนักเรียน มองเห็นไหม หลุดเฟรมหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค อยู่ได้อยู่นะคะ มองเห็นนะคะ ชัดเจนนะคะ สรุปก็คือนะคะ ถ้าในโจทย์เรามีจำนวนคละ เราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะ แล้วพอเราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้ว เราก็มาใช้หลักการหาร หลักการหารก็คือเศษส่วนตัวหน้าคงเดิมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะ พอเป็นวิธีคูณแล้วใช่ไหมคะ ก็ใช้หลักการคูณหาคำตอบ หลักการคูณก็คือให้เราทำโจทย์ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน นะคะ พอเราทำโจทย์เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วน แล้วถ้าผลลัพธ์เป็นเศษเกินให้ทำเป็นจำนวนคละนะคะ โอเคนะ พอเข้าใจนะคะ ข้อนี้พอได้ไหม คราวนี้คุณนี่ขออนุญาตลบนะคะ คราวนี้ไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นกรณีที่ จำนวนหนึ่งเป็น เศษส่วนอีกตัวจำนวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ถ้างั้นเอาเป็นข้อที่3เนาะเรียนเนาะย้อนกลับมาเป็นหน้า38นะคะข้อที่3เนาะเมื่อกี้ข้อ5แล้วมาข้อ3ซึ่งไม่เป็นไรเนาะพอดีคุณนิดลืมมองดูข้อที่3นะคะถ้างั้นเป็นจำนวน2เศษ2ส่วน3อันนี้เป็นจำนวนคละนะแล้วก็หารด้วยอะไรคะหารด้วย9ส่วน16นะคะ อันนี้เป็นจำนวนคละอันนี้เป็นเศษส่วนนะคะโอเค ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เหมือนเดิมอย่างที่ครูบอกนะคะก็คือหลักการเหมือนเดิมเลยค่ะดูว่าโจทย์มีจำนวนคละหรือไม่ถ้าโจทย์มีจำนวนคละจะต้องแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินเพื่อง่ายต่อการหาคำตอบนะคะ วิธีทำเลยนะคะ โอเคนะคะ แปลงเลยค่ะล่างคูณกลางบวกบนนะคะ3คูณ2เป็น6 6บวก2เป็น8นะคะเป็น8ส่วน3นะคะแล้วก็ตัวนี้มาก่อนนะคะ6หารด้วย9ส่วน16นะคะโอเค อันนี้มันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะคะไม่ต้องทำ ก็คือมันเป็นเศษแท้อยู่แล้วค่ะเราดึงมาก่อนนะยังไม่ต้องหาคำตอบนะ พอเราทำโจทย์เป็นจำนวนค่าเสร็จแล้วโทษทีทำจำนวนค่าเป็นเศษเกินเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะหาผลหารโดยใช้หลักการหารเหมือนเดิมก็คือเศษส่วนตัวหน้าคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนนะคะกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะจากเดิมทีเป็น9ส่วน16ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น16ส่วน9คราวนี้มีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหารได้มีไหม
ยาวเรียกต่อไป
มีอะไรที่สามารถตัดทอนได้มีไหมคะมีไหมเอ่ย มีไหม ไม่มีเนาะถ้าไม่มีดูนะ8ส่วน3มีอะไรไหมคะที่สามารถหาร8ก็ลงหาร3ก็ลงมีไหม ไม่มีนะเราลองเปลี่ยนคู่เป็น8ส่วน9 8คือเศษ9คือส่วน มีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหาร8ก็ลงหาร9ก็ลง ไม่มีเนาะลองเปลี่ยนคู่ไปเป็น16ส่วน9 16คือเศษ9คือส่วนนะคะ มีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหาร16ก็ลงหาร9ก็ลงมีไหมก็ไม่มีถ้าเป็น16ส่วน3นะคะ16คือเศษ3คือส่วนมีจำนวนอะไรไหมคะที่สามารถหาร16ก็ลงหาร3ก็ลงมีไหมไม่มีแสดงว่าข้อนี้ไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ดังนั้นเราก็จับคูณเลยค่ะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะคูณเลยนะคะก็8คูณ16นะคะ แล้วก็เป็น3คูณกับ9นะเลขค่อนข้างเยอะเนาะก็ตั้งคูณเลยค่ะ16คูณกับ8นะคะคูณเลย8 6เป็น48เนาะใส่8ทด4 8คูณ1เป็น8บวก4เป็น12นะคะได้เป็น128นะคะ ส่วนด้านล่าง9 3เป็น27นะคะ ก็ตอบ128ส่วน27นะคะซึ่งเป็นเศษเกิน ดังนั้นให้ทำเป็นจำนวนคละตอบนะคะนะจำได้อยู่เนาะทำจำนวนคละคือเศษตั้งนะคะเศษตั้งนะคะแล้วก็ส่วนหารนะคะโอเค อ่ะ เราก็จะนำ27ไปแบ่ง128นะคะเอ๊ะจะแบ่งได้กี่ครั้งดีถ้า2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง5ครั้งจะเกินหรือเปล่าลองดูก่อนนะคะถ้าเป็น27คูณ5เกินไหมลองดูนะ7 5 3 5ใส่5ทด3ใช่ไหมคะ5 2เป็น10บวก3เป็น13เกินไหมคะเกินแสดงว่าอย่างมากแค่4ครั้งนะคะเราก็นำ27คูณ4วิธีการนะคะ27คูณกับ4 27คูณ4นะคะ27คูณ4 27คูณ4นะคะ7 4 28ใส่8ทด2นะคะ4 2เป็น8 8บวก2เป็น10นะคะเป็น10 7 4 28ใส่8ทด2นะคะ4 2เป็น8เป็น9เป็น10นะคะรอ4ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น108นะคะลบกันนะคะลบกันก็เหลือเป็น0เหลือเป็น2นะคะโอเค คราวนี้เวลาตอบนะคะให้นำผลลัพธ์ไว้ตรงกลางนะคะ เศษเหลือไปด้านบนนะคะแล้วก็ส่วนก็คือเท่าไหร่คะ27เหมือนเดิม ตอบจำนวน4เศษ20ส่วน27นะจำนวนตอบจำนวน4เศษ20ส่วน27นะคะ พอเข้าใจไหมคะพอได้ไหมคะ พอได้ไหม นะคะนี่คือวิธีการหา ผลหารระหว่างจำนวนคละแล้วก็เศษส่วนหรือเศษส่วนจำนวนคละด้วยจำนวนคละพอได้ไหมคะ พอได้ไหมแล้วทบสรุปนิดนึงนะคะ ถ้าในโจทย์มี จำนวนคละจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะพอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะก็มาใช้หลักการหารก็คือเศษส่วนตัวหน้าคงเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษของเศษส่วนตัวหลังนะคะแล้วพอเป็นวิธีคูณก็ใช้หลักการคูณหาคำตอบเช็คก่อนว่าโจทย์ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ถ้าโจทย์สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วให้จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนนะแต่บางข้อก็ไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะเราต้องเช็คก่อนนะคะอย่างกรณีข้อนี้เป็นต้นที่ไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วก็จับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วนคราวนี้พอผลลัพธ์ที่ได้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะก็ทำเป็นจำนวนคละโดยวิธีการทำเศษตั้งส่วนหารนะคะเศษตั้งส่วนหาร นะจากนั้นก็ เวลาตอบผลลัพธ์ไว้ตรงกลางนะคะเศษเหลือไปด้านบนส่วนก็คือ27เหมือนเดิมนะคะโอเคพอเข้าใจไหมคะ พอได้อยู่นะ โอเคนะคะคราวนี้นะคะ งานที่ครูจะมอบหมายในวันนี้นะคะ ก็คือจะให้นักเรียนทำหน้า 38 39 ให้เสร็จทุกข้อเลย มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อให้นักเรียนทำทุกข้อ ซึ่งเอาเงี้ยก็ไม่ถูกข้อเพราะว่าครูนี้ยกตัวอย่างไปแล้วข้อ 3 กับข้อ 5 ใช่ไหม 3 กับ 5 คุณได้สอนแล้วบนกระดาน ฉะนั้นเราจะเหลือแค่กี่ข้อคะ เหลือแค่กี่ข้อคะลูก 1 2 3 4 5 เหลือ 6 ข้อนะให้ทำทุกข้อนะหน้า 38 39 นะคะ คราวนี้วันศุกร์นะวันศุกร์เราจะขึ้นโจทย์ปัญหา ซึ่งโจทย์ปัญหาเนี้ยครูนี่จะสอนสดนะคะ เดี๋ยวครูจะ นัดช่องทางในการเรียนอาจจะเป็นไม่ซูม หรืออาจจะเป็นวิดีโอ คอลทางไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูนี่จะ ยังไงครูจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอาจจะให้ลิงก์ไว้ในห้องประจำชั้นของเรานะคะ เดี๋ยวยังไงครูจะนัดหมายทีหนึ่งนะคะว่าจะใช้ซูมหรือเปล่าหรือว่าจะใช้แบบวิดีโอคอลไหมนะคะ ซึ่งก็จะเรียนในเรื่องการอ่านแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ โอเคนะนัดหมายเลยนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะเนี่ยก็ทำนะคะหน้า 3839 แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนคุณนิดนะคะ ถ้าวันไหนมีการสอบเก็บคะแนนท้ายบทนะเดี๋ยวครูจะนัดหมายทีหนึ่งเวลาครูสอบเนี่ยครูจะนักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวครูนะคะแต่อย่างนี้เรายังไม่ได้สอบนะคะ ยังไม่จบบทเดี๋ยวให้เราจบบทก่อนถึงจะสอบเก็บคะแนนท้ายบทนะคะเรายังอยู่ในบทที่1อยู่นะคะ ซึ่งบทนี้เนื้อหาจะเยอะนิดนึงนะคะ โอเค พอเข้าใจนะคะ ก็ สำหรับ ใครที่ ยังไม่เข้าใจหรือสงสัยยังไงนะคะ เดี๋ยวพอเราเรียนสดนะสอนสดวันศุกร์นะก็อาจจะถามเลยหรือบางคนอาจจะ พิมพ์คำถามมาถามในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ